เจ้าหน้าที่จาก Tops โทรมาใช้คำว่าแบบ คือแรกสุดอะเราก็เป็นแชมพูที่เราขายออนไลน์ก่อน เริ่มแรกเราโตมาจากออนไลน์ เราก็คือขายดีในออนไลน์ แล้วก็เน้นเรื่องของการปากต่อปากว่าผู้ใช้ใช้ user ใช้แล้วรีวิวดีกลับมา แล้วก็แนะนำเพื่อนต่อ เราก็เริ่มขายดีขึ้น ตอนนั้นคือทำเอง คือเราก็ยิง ad เองอะไรเอง คือสมัยนั้น Facebook เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย จริงๆ ก็คือเราเคยไปเป็น consult ให้กับการบินไทยด้วย ไป set up โซเชียลมีเดียให้การบินไทย เป็น digital team ให้คำปรึกษา CEO การบินไทยเน้นเป็นฝั่งออนไลน์ เพราะด้วยความที่เราจบวิศวะคอมเราก็ลองเอา Product เอาของแม่มาทำเอา Product ที่บ้านเนี่ยมาทำ Marketing ออนไลน์ทำไปปุ๊บ เฮ้ย ขายดี feedback ดีกลับมาจริง แล้วอยู่ดีวันหนึ่งก็มีคนติดต่อเข้ามา ปรากฏว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จาก Tops โทรมาใช้คำว่าแบบจิกเลยอะคือแบบว่าอาทิตย์หน้าเข้ามาด่วนๆเลยนะ อยากได้ AloEx ไปอยู่ใน Tops มาก เพราะผู้บริหารใช้แล้วชอบมากกลายเป็นว่าเราก็เลยได้เริ่มเข้าไปในฝั่งออฟไลน์ ก็คือไปที่ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว Tops เนี่ยเราได้ดีลดีมาก คืออาจจะเรื่องของค่าแรกเข้าค่าอะไร ขอให้มาอยู่ คือโทรมาแล้วเมื่อไหร่ส่งของได้อะไรคือแบบจิกเลยอะเออใช้คำว่าตามเลย ถัดมาไม่นาน Watsons มาแบบเดียวกันเลย โทรมาบอกอยากได้ชอบ product เห็น product น่าสนใจ ขอไปลงทุกสาขา ซึ่งตอนนั้นเราลงทุกสาขาไม่ได้ เพราะสต็อกเราไม่พอบอกเราผลิตไม่ทัน ก็ลงไปได้ประมาณ 200 สาขาอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มีครบทุกสาขาแล้ว สมัยนั้นเราก็กลายเป็นว่าต้องเร่งการผลิต อันนี้ก็เป็นว่าเราโตมาจากการที่ 1 คือมีการบอกปากต่อปาก แล้วถัดมาเนี่ยกลายเป็นว่าฝั่งหน้าร้านที่ไปออฟไลน์เนี่ยก็มาสนใจเรา ขอเชิญเราเข้าไปอยู่ในร้านต่างๆ ของเขา อันนี้เป็นที่มา ระหว่างทางเนี่ยก็มีเครือห้างสรรพสินค้า เครือหนึ่งมาขอซื้อหุ้นบริษัทจะขอประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เพื่อจะสามารถจะมานั่งในบอร์ดของบริษัทได้ แต่ว่าสุดท้ายด้วยความที่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ ไม่รู้ว่าจะมีผลดีผลเสียยังไง ก็เลยปฏิเสธไป ก็เลยไม่ได้มีการขายหุ้นบริษัทไป อันนี้คือระหว่างทางที่มีหลาย ๆ คนเนี่ยมาเห็นเรียกว่า potential เห็นศักยภาพของบริษัทเรา